สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงกลับมาอยู่ที่สุรินทร์มื้อนี้เนาะมานอนอยู่ในห้องพัก
ว่าไงเจ๊แดง
นอนหรือยังคะ
ฮะ
นอนหรือยัง
อยู่บ้านค่ะ
เอาถามว่านอนหรือยังก็อยู่บ้านล่ะกลางคืนล่ะ
ยังค่ะ
กลางคืนล่ะสิไปอยู่ไส
<laughs> เจ๊แดงอยู่ใส่คือว่าไปเที่ยว
เออ มาเถอะแม่มานอนเป็นหมู่
อยู่ใส่ละหัน
อยู่สุรินทร์ค่ะ
ป้า เธอเลิศมาก
มาเถอะแม่
ป้าแม่ป้าที่ได้ไปเที่ยวสุรินทร์เห็นไหม
มาค่ะ มาหาหลาน
ไปยังไปยัง
มาหาหลานหลานบ่สบาย
อุ๊ยเพิ่นเป็นยังล่ะบังหำ
อันหมากยางตกมาใส่ตา ตาเสียตาช้ำอันนี้ก็ไปเปลี่ยนเลนส์ตาใหม่หมอผ่ามื้อนี้นะ หมอผ่า ตาเปลี่ยนเลนส์ตาใหม่
วีเปลี่ยนได้บ่แม่ป้าเท่าใดล่ะ
ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะมั้ง ประมาณนั้นล่ะ
โอ้
ในโรงพยาบาลสุรินทร์
โอ้เพราะว่าก็ว่าอยู่เจ๊แดงไปหยัง
เบิ่งหลานก็เลยมาหาเลขศาลตะเซตะเซอ ศาลหลักมือหลักกิโล
เห็นบ่ล่ะ
เห็น เห็นอยู่
เมื่อไหนกลับบัดนี้
มื้ออื่นเบิ่งหลานถามหมอแล้วเป็นจั่งใดสิถ้าถามหมอก่อน แล้วก็จั่งสิเมีย
ค่ะ
หลังจากหมอมาพู้นล่ะก็สิพากันเมียค่ำมืดพู้นล่ะจั่งสิฮอดบ้านประมาณนั้นล่ะ
อันเจ๊อันแม่ป้าอันย่ากลมมาไปเอิ้นเจ๊แดงมาว่าโอ๊ยเพิ่นบ่อยู่เพิ่นดอกเห็นเพิ่นลงเฟซมันไปเที่ยวดอก
นอนผู้เดียวมื้อนี้โอ้ห้องนี่ปกติยายดามาปกติยายดาหรือเด็กน้อยมานอนนำมื้อนี้เงียบ
โอ๊ย เออ
สินอนหลับบ่บุมื้อนี้
อุ๊ย
ก็สิหลับอยู่ล่ะ
เอาคือบ่เอิ้นเด็กน้อยไปนอนนำ
เอาเด็กน้อยเขาบ่ได้มานำจักคน มาแล้วหวยนครพนม
ได้ลงคลิปบ่ล่ะ
ได้ลงหลาย
มาแล้วนะจ๊ะ
หลายหลาย
มาแล้วค่ะ
ตัวไหนคะ
ตัวแรกที่วันนั้นเราได้0ใช่ไหมคะ
ใช่00ค่ะ
แล้วก็มาตามด้วย5กับ9ค่ะเจ๊แดง
หากับเก่ามาอีกแล้ว
จ้า เขาเน้นที่ 0เหมือนเดิมค่ะ
อ่า เล่มที่ศูนย์ โอ้ยมัน ก็มี02 04 07เนาะงวดที่แล้วเนาะ02 04 07
ค่ะ5นี่มันก็จะติด50 57 58จ้ะเจ๊
50อีกแล้วโอ้ย
จ้า
แต่ว่าก็ซื้อไว้คือกันเด้ แต่ว่า
ค่ะ
บ่ทันได้กลับที่05บ่กลับเด้
มันเป็น ค่ะ
คือจะออกตัวเก่าหรือตัวใหม่ขอประมาณหน้าออกตัวใหม่เถอะ57 58เนาะ57 58
ค่ะ 57 58ค่ะ
57 58
ติด9 นี่ก็19 39 59จ้ะเจ๊
โอ้ รู้สึกว่าจะซื้อไว้ อยู่ดอกนะ19ถ้า
อัน เขาอันเพิ่นให้มาวังบายบายกลัวเนี่ยแหละค่ะ บ่าย 3นี่แหละ แล้วบัดนี้สิว่าสุฟังเขาเน้นที่0รอง9ค่ะเด่น0รอง9
เน้นศูนย์ร่องเก้า
ค่ะเด่น0รอง9นะคะ
มันสิมานำกันบ่90บ่มีเนาะ มีแต่ 59 5เออ59มี59
ไม่มี ค่ะ
59
เจ๊มักแต่ว่า ในใจเจ๊ลอตเตอรี่เนี่ยเจ๊ลอตเตอรี่มัก07เพิ่นให้เน้นที่07แม่นบ่
แม่น
แต่ว่ามันก็อาจเป็นไปได้ดิเจ๊0กับ9มาอาจจะมาพร้อมกันก็ได้
แม่น
แม่นบ่เจ๊คือหนูบ่
ย่านแต่มาหาศูนย์ตัวเก่า
กับบ่แน่แล้วคนซื้อหลายอยู่เด้
ถือคือกันกันหาศูนย์ว่ามันเข้ากับเลขแม่สว่างอยู่
ค่ะ
ซื้อไว้คือกันอยู่
แต่ว่า อันเพิ่นจะย้ำว่าเน้นที่0 แต่ตัวรองน่ะจะเป็น9ค่ะ
บ่ 04นี่เด้มื้อนี้เขาเจ้าอันคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่อุดรมาถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นเลยมาศาลตาเซ เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้เบิ่ง04
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันก็เป็นตัวที่มาจากนครพนมนี่แหละเจมันก็เป็น02 04 07แม่นว่าที่เปิดนั่น
แม่น แต่ แม่นแต่สีมันกำลังอ่อน04แต่งวดก่อนนี่ล่ะนึกมันสิมาออกงวดนี้แต่ว่ามันเคยออกย้อนหลังสิซื้อกันทุนไว้อยู่
กับว่าแน่แล้ว เลขนครพนมมันก็มา02 04 07เขาก็เน้นที่07นะจ๊ะ คันทางสี่เขาก็ติด50 57 58ค่ะ9ยังสิก็ติด19 39 59ค่ะเจ
เนาะ เลขที่มานั่น
ก็เลยถาม หนูก็ถามอยู่ว่า มันเน้นตัวใดบ่เขาก็ว่าเน้นศูนย์คือเก่าเขาก็บ่เปลี่ยนแปลงไหมคะเจ๊
อืม ที่ ศูนย์สามรอบแล้วเด้เนาะ30 05บัดนี้ยังมีอีกศูนย์ขอให้มันออก07เนาะ
ค่ะค่ะคัน07 ถึงเบิดประเทศเนี่ย
07 แต่ว่า50ก็ออกมาโลดเพราะว่าก็ซื้อไว้คือกัน
ค่ะมันมีสิทธิ์เป็นได้เบิดเจ๊หรือว่าเขาจับคู่ให้มานี่คือสมมาคือเอฟซีมันสิบ่มักศูนย์เพิ่นมักศูนย์แม่นบ่เอาศูนย์อื่นไปก็ได้แม่นบ่เจ๊ว่าบ่
50 ก็ซื้อไว้คือกัน เออ แม่นแม่น
ว่าจะเป็นต้องสามตัวนี่แต่ว่านครพนมเพิ่นจะเน้นให้มา07ค่ะเจ๊
ศูนย์ แต่ว่ามันก็เคยมาสองตัวนำกันอยู่เนาะ
แม่น
ก็สิเป็นศูนย์
ถ้าเขาก็คือบ่ได้กลับแม่ค่ะเจ๊เห็นว่า 05มันก็ตรงๆเลยบ่ได้กลับ
05 09 แม่นเนาะโอ้ยเสียดาย
ค่ะ
เสียดาย 05บ่ซื้อบนล่าง
ค่ะ
อันนี้ซื้อต้องซื้อบนซื้อล่างไว้เนาะ
เจ๊ต้องซื้อบนซื้อล่างเด้ค่ะ
บนบวกล่าง
เห็นบ่
กลับตัวพร้อมตัวกลับนี่ก็น้อยๆเนาะ
ค่ะ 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 มันมีสิทธิ์เป็นไปได้เบิดเจ้
58 59คนซื้อหลายๆ59คนซื้อหลาย
59คนก็ซื้อหลายเป็นเลขอันพอ
โต โตเด่นๆงามๆอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือสิมี07กับ59เพราะว่า39นี่คนก็มาหลายอาจารย์อยู่แต่ว่าเขาเจ้าว่า3กำลังแผ่วเพิ่นว่า
แม่นค่ะคิดว่า
แต่มันบ่แผ่วแล้วมันออก03 30ดูอยู่แหม
แต่ว่าเจ้ หนูไปนำปั๊มน่ะ07บ่มีขายแม่ค่ะ07ติดศูนย์นี่บ่มีจักเจ้าเลยค่ะ
เออ
ค่ะ07 04นี่ขายออก
เซียนต่างๆเขาเจ้ายังว่าสิบ่มีศูนย์เด้ค่ะบ่มีศูนย์เนาะ
แม่นบ่
แม่น
ก็บ่แน่เด้
เซียน
เจ้แต่งวดเบิ่งหนึ่งก็ว่าบ่มีศูนย์ยังมาศูนย์
ต่างๆแต่ว่าไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนั่นมันมีศูนย์มันมี
นั่น
ห้ามีศูนย์มีหนึ่งตรงกันค่ะศูนย์น่ะ
เจ๊สังเกตตอนนั้นว่าเลขนครพนมมากกับเลขแม่อะไรที่
มีสิทธิ์มาก อืม
เจ๊แดงพูดน่ะเอามาประกบกันงวดที่เจ๊แดงถูก30น่ะจำได้ไหม 03น่ะ
เออ แม่น กันนี่ละกันนี่ละ ห้าที่แรกได้สามมาของโตได้ศูนย์มาก็เลยจับใส่30งวดนั้นของอันนี้มาห้าของโตมาศูนย์ก็จับใส่50อยู่
จ้ะ เอาละงวดนี้แหละบัดนี้
ก็ได้50ว่ะ
งวดนี้บ่
งวดนี้มีห้ามีศูนย์มีหนึ่ง
เออ แต่นครพนมจะเป็นศูนย์มีห้ามีเก้าเนาะต่างกันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ จะเป็น
กับบ่แน่ดอกมิดซิดทุกตัวละเจ้
จะเป็น19ก็ได้ เป็น 05ก็ได้
จ้า
จะบอกเด้อว่า55มื้อนี้จับอันจุดธูปได้552
พอดอกเจ้แต่ว่าศูนย์นี่ เจ้ลอตเตอรี่ว่าคิดว่ามาอยู่ดอก แต่ว่าสิศูนย์หยัง
ก็มีศูนย์สามตัวสี่ตัวหนึ่งก็ซื้อวัตถุศูนย์โลด มันก็บ่หลาย
<laughs> เขาก็เอาศูนย์เลยแหละ
0 02ฮอด09มา
แม่น
ยกเว้น03บ่กับ01 03 ออกดู
ค่ะ ค่ะ
ออกบ่อย ก็เหลือ07กับ50ที่ตัวเด่นเดี๋ยวนี้เอ้ย06 06 แต่ว่าในนี่มันบ่มี 6แหมแต่ว่าในนี่มันบ่มี6แหม06ตัวเด่นเด้
ก็คิดว่าสั่นล่ะค่ะเจ้ เป็นไปได้เบิด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คันเด่นบ่มาก็คือ07โลด07บ่มาก็ใส่ 08ตัว
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าว่าดับ8บนล่างมันว่าบางคนมันว่าดับ6บนล่างมันว่า
ค่ะ โว้ย
ก็ใส่07 โลด
08 ก็มีสิทธิ์ออกได้ดิเจ้
ใส่07ล่ะเนาะ
อ่ะ 07นี่นะมันออก07นี่นะเฮาจะเป็นมักแห้ง
เอา เอา โอเคขอบคุณหลายๆเอาแนวทางให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
FC เบิ่ง อ่ะ
ค่ะ
เบิ่งเจ้คนสวยกัน <laughs> <laughs> หวัดดีท่านผู้ชมแหน่ เซ็กซี่แท้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เซ็กซี่แท้ เอารวยๆ ถูกหวยไปนำกัน
ขอบคุณค่ะเจ๊แดง รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ค่ะ ท่านผู้ชมก่อนจะจบก็มาดูตัวเลขกันก่อนนะคะ หวยนครพนมงวด 16 เดือนกรกฎาคม 2566 วิ่ง 0 ค่ะ เด่นที่ 0 ตามด้วย 5 กับ 9 9 เป็นตัวรอง 02 04 07 50 57 58 19 39 59 บนล่างเลยค่ะ บนล่าง แล้วก็น่าจะกลับตัวไว้สักนิดหน่อย 552 คือเลข J Dang จุดธูปเนาะค่ะ แล้วก็ 469 เลข J Dang ล้วงไหเนาะค่ะเนาะ บอกท่านผู้ชมมาตรงนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง J Dang จนจบ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ นอนหลับฝันดี ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ขอจงมีความสุขทุกผู้ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ